เคยได้ยินไหม จาก OneCoin ไหม
อ๋อรู้จัก
ในห้างหนึ่งรู้จักไหม
นึกนึกนึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้วครับไอ้วันคอย
อ่า
วันคอยเคยได้ยินวันคอยเคยได้ยิน
OneCoin เนี่ยของด็อกเตอร์ลูจา นะครับซึ่งเป็นชาวอินเดีย
ครับ
เขาจัดตั้งเขาบอกว่าเขามีอัลกอริทึมนะครับไม่เคยก็ฟังในห้างแดง เขามีอัลกอริทึมนะครับแล้ว OneCoin ของเขาเนี่ยจะเข้าใน CoinMarketCap อุ้ยขอโทษ เข้าใน CoinMarketCap เขาโปรโมทเหรียญเขาว่ามาเมื่อสิบปีที่แล้ว จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เข้าในตลาดยังไม่เข้าในตลาดโลกหรือไม่เข้าใน CoinMarketCap นะครับแล้วว่าลักษณะของ OneCoin เป็นอย่างนี้ถ้าใครเจอลักษณะนี้อย่าเข้าไปยุ่งนะ OneCoin เนี่ยซื้อมาถือครองได้ แต่ไม่สามารถขายในตลาดได้ ซื้อมาถือครอง นะครับแต่ต้องซื้อจากไหนซื้อจากคนที่แนะนำ ถ้าเราจะขายเราต้องขายคนที่เราแนะนำ งงไหม นะครับแล้วไม่สามารถขายคืน OneCoin ได้ไม่ไม่สามารถ คือจะต้องซื้อจากคนที่แนะนำเรามา แล้ว เราจะต้องขายจากคนที่เราไปแนะนำเขา เห็นไหมนะครับแล้ว OneCoin โปรโมทว่าซื้อบ้านซื้อรถได้ซื้อนู่นซื้อนี่ได้ มีคนพยายามดึงดึงเอ่อดึงห้างร้านต่างๆนะครับเข้ามาใน OneCoin สุดท้าย ดอกเตอร์ลูจาโดน เอฟ บี ไอ ตามล่าตัว นะครับแล้วหลายๆคนในประเทศที่เป็นต้นสาย เอ่อของ OneCoin ถูกดำเนินคดี ต่อครับ อาเจมว่าไง
จากข้อมูลที่ที่พี่เพชรพูดนะครับผมจะบอกให้สหกรณ์สหกรณ์ตำรวจสหกรณ์ตำรวจจังหวัดเลยโดนไปสองพันล้าน
อ่าเห็นไหม
ต่อ ต่อครับพี่เพชร
นึกออกแล้วใช่ไหม ว่า OneCoin คืออะไรเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องต้องต้อง
นึกออกแล้ว
ต้องระวังเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ในห้างทุกคนเนี่ย ต้องพยายามคุยถึงเรื่อง อีทคอย ให้เขารู้ถึงความโปร่งใส ซื้อได้ใช้ซื้อได้ขายคล่อง นะครับซื้อได้ขายคล่องสามารถซื้อแล้วใช้ยังไงก็ได้ นะจะขายคืนได้ไหมได้ตรงนี้ล่ะ มันจะเป็นความใสๆของคริปโตเคอเรนซีของ อีทคอย นะครับถึงแม้ว่า อีทคอย ถ้าพูดกันตรงๆแล้วนะเอาตรงๆนะ อีทคอย เนี่ย ในสายตาของของของพงเพชรนะ ยังเป็นแค่โทเค็น ทุกคนเนี่ยไปหาการบ้านไม่อยากพูดมาก ไปหาการบ้านมา ทุกคนต้องมีความรู้นะในห้างต่างๆนะ เปรียบเทียบให้ได้ระหว่างโทเค็นกับ coin มันมีคุณสมบัติยังไง นะครับมันมีคุณสมบัติยังไงคำว่าโทเค็นคืออะไร คำว่า coin คืออะไรเอาพูดให้เล็กๆโทเค็นเปรียบเสมือนสกุลเงินหนึ่งที่ยังไม่เข้าในใน CoinMarketCap หรือไม่เข้าในการจัดอันดับโลกแต่ใช้โทเค็นใช้ได้ไหมใช้ได้ครับใช้ได้ในองค์กร หรือใช้ได้ในเหรียญแม่ ซึ่งเหรียญแม่เนี่ยอาจจะเป็น บี เอ็น บี แล้ว บี เอ็น บี สร้างโทเค็นขึ้นมาตัวหนึ่ง เข้าใจไหมครับแต่พอโทเค็นตัวเนี้ยมีคนใช้มีคนซื้อขายแลกเปลี่ยนมากๆมี volume มากๆก็สามารถที่จะอัปเกรด หรือโปรโมท เหรียญโทเค็นตัวเนี้ย ให้เป็น coin ได้ นะเอาสั้นๆย่อๆให้เข้าใจง่ายๆ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ลึกซึ้งมากกว่านี้ในห้างต่างๆ ไปทำการบ้านมาอย่าอาศัยพงเพชรอย่างเดียวแก่ละอย่าไปใช้มันมาก นะครับ
อาจารย์พูดสั้นๆเนี่ยเหมือนบทสรุปแล้วอาจารย์
นะ